สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศแปลกๆนะครับ เพราะว่าโออยู่กับเครื่องพิมพ์มัลติฟังก์ชันจาก Brother เครื่องนี้ครับ รหัสของเขาก็คือ เอ็ม เอฟ ซี เจ สอง สาม สี่ ศูนย์ ดี ดับเบิลยู ครับ ตัวนี้สามารถสั่งพิมพ์แบบ duplex ได้หรือพิมพ์ สอง หน้า แล้วก็ตัว W เนี่ยเป็นรหัสที่บอกว่าเป็นการเชื่อมต่อไร้สายหรือ wireless นั่นเอง ดูจากขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเหมาะกับสำนักงานหรือว่ากลุ่มโซโหนะครับที่เป็นธุรกิจนะ แต่จริงๆ user ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แน่นอนว่ามากับฟังก์ชันหลากหลาย ส่ง Fax ก็ได้ สแกนก็ได้ แล้วก็พิมพ์ A3 ได้ด้วย ด้านบนนะครับก็เป็นถาด เอ ดี เอฟ หรือว่าถาดป้อนกระดาษแบบ auto นั่นเองนะครับไซส์ที่รองรับเนี่ยเขารับตั้งแต่ เอ หก ไปจนถึง A สี่ นะเขามีสัญลักษณ์ตรงนี้ แล้วก็ตัวช่องตรงนี้อดลองด้วยตัวเองแล้วใส่ A สี่ ได้ประมาณ ห้าสิบ แผ่นนะครับถาดตรงนี้เนี่ยสามารถสั่งทำสำเนาไปชุดอย่างเช่น สิบ แผ่นก็ได้ หรือว่าจะสแกนเป็น สิบ แผ่นอย่างเงี้ยก็สามารถใส่เข้าไปได้ครับและในกรณีที่กระดาษติดนะครับจะมีสลักบริเวณด้านบน ซึ่งเราสามารถเปิดออกมาได้ แล้วก็แก้ปัญหาที่เบื้องต้นครับ ตัวกระดาษนะครับพอใส่ที่ด้านบนเนี่ยจะถูกปล่อยบริเวณช่องที่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็ถือว่าสะดวกดี ตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครต้องการถ่ายเอกสารหรือว่าสแกนแบบทั่วไปนะครับก็สามารถใช้งานได้แต่จะได้สูงสุดที่ A สี่ นะครับการสแกนนะครับก็ความละเอียดแบบ optical อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยคูณสองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ ครับแต่สามารถ interpolate ได้สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยคูณหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ดี พี ไอ ครับสำหรับตัวนี้ เอาละครับต่อมานะครับเป็นแผงควบคุมทั้งหมดครับจะเป็นแนวยาวแบบนี้สามารถปรับองศาได้โอมาว่าก็ดีนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องก้มต้องเงยอะไรมากมาย แล้วก็มองเห็นชัดดี หน้าจอตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอสีรองรับระบบสัมผัสแล้วนะครับหน้าจอขนาดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอสีนะครับนี่ก็ touch ได้โอเคเลยนะครับดูใช้งานได้ไม่ยากแล้วก็สัญลักษณ์ดูเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย simple มาก ด้านข้างเนี่ยจะเป็นปุ่มตัวเลขนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่สัมผัสการกดแอบกองแก๊งไปนิดนึงนะสำหรับมุมมองของโอ๊ต ถาดล่างสุดสีขาวนะครับ ตรงนี้เป็นถาดใส่กระดาษนะ ก็สามารถใส่ได้สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ แผ่นสำหรับกระดาษ แปดสิบ กรัมนะครับ ความใหญ่เนี่ยใหญ่ได้สูงสุดที่ A สาม เลยสำหรับถาดนี้ ถาดกระดาษขาออกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครใช้ A สี่ เนี่ยก็หนีอยู่ระดับนี้ก็ได้step แรกครับ แต่ถ้าดึงออกมาจะเป็น A สาม นะครับ และแถมแง้นแบบนี้ได้ด้วยนะ ใหญ่มากๆเลยสำหรับตรงนี้ และด้านนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับเป็น Type A นะ ส่วนทางด้านนี้ครับจะเป็นช่องสำหรับใส่หมึกนะครับ และนี่คือหน้าตาของตลับหมึกนะครับ เป็น ซี เอ็ม วาย เค ตัวสลักสามารถแกะได้ง่ายๆเลยเนี่ยมือเดียวก็แกะได้นะครับ ไซส์จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับสำหรับไซส์นี้เนี่ยสามารถพิมพ์สีและขาวดำได้อย่างละ ห้าร้อยห้าสิบ แผ่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า up scale ขึ้นไปเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับจะสามารถพิมพ์ขาวดำได้ สามพัน แผ่น พิมพ์สีได้ หนึ่งพันห้าร้อย แผ่น ยังไม่จบช่องป้อนกระดาษมีด้านหลังอีกจุดหนึ่งนะครับ สามารถง้างออกมาได้แบบนี้ แล้วสีเขียวตรงนี้เนี่ยจะเป็นสลักที่เราสามารถบีบ แล้วก็ mark จุดได้ว่าเราต้องการใส่กระดาษไซส์ไหนนะครับ ช่องนี้เนี่ยสามารถใส่ได้สูงสุดที่ A สาม เหมือนกัน แต่เห็นไหมครับว่าจะมีข้อสังเกตว่าใส่ได้ครั้งละ หนึ่ง แผ่นเท่านั้น กับอีกฟังก์ชันหนึ่งคือด้านหลังเนี่ยสามารถใส่ A สี่ ทั้งแนวตั้งปกติก็ได้ หรือว่าแนวนอนก็ได้ เปิดเข้ามาได้อีกนะครับนี่ ก็จะพบกับด้านในนะครับก็จะมีพอร์ตต่างๆเยอะแยะมากมายครับที่น่าสนใจก็คือจะมีการเก็บสายตรงนี้ให้มันดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ครับพอร์ต LAN พอร์ตที่เป็นสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็ Line in นะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถรับแฟกซ์ส่งแฟกซ์ได้ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นน้องเล็กสุดในซีรีส์นะครับดังนั้นก็ถ้าเทียบกับรุ่นพี่ก็จะมีความสามารถที่จำกัดซึ่งตรงนี้เป็น detail ที่โอ๊ตมองว่าลองไปหาดูแล้วกันเพราะอธิบายมันจะยาวครับตัวนี้สำหรับการส่งแฟกซ์ความเร็วอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ กิโลบิต per sec นะครับแล้วก็สามารถทำ พี ซี แฟกซ์ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องปริ้นออกมาอีกส่วนหนึ่งครับสำหรับฟังก์ชันสแกนนะครับสามารถสแกนอีเมลได้เซิร์ฟเวอร์อีเมลได้แล้วก็เป็นไฟล์ เอฟ ที พี ได้ด้วยนะครับก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างยืดหยุ่นทีเดียวอีกส่วนหนึ่งการเชื่อมต่อเนี้ยเป็นหัวใจหลักที่ดูน่าสนใจมากๆก็คือรองรับทั้งการเชื่อมต่อแบบสายปกติแหละแล้วก็ไร้สายนะครับไร้สายเนี่ยแตกออกมาได้ทั้ง mobile app ของเขาเลยของ Brother นะครับ Web Connect ของเขารวมไปถึงสั่งผ่านคลาวด์ของ Brother ได้ด้วยครับ เอาละครับตอนนี้โอก็ set up เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตัวถาดใส่กระดาษยื่นออกมาแบบนี้โอไม่ได้ใส่ไม่สนิทนะโอใส่กระดาษ A สาม เข้าไปนะครับมันเลยยื่นออกมาสำหรับตัวนี้โอมองว่าน่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ใช้กับงาน A สี่ เป็นหลักครับใช้ A สาม เป็นครั้งคราวเพราะว่าเขาให้ถาดกระดาษมาเพียงหนึ่งถาดเวลาจะใช้เราต้องสลับด้วยมือของเราเองแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการความสะดวกมีถาดมาสองถาดใส่ทั้ง A สาม และ A สี่ ได้เลยเนี่ยก็ขยับไปอีกรุ่นหนึ่งตัวนั้นจะเป็นรหัส เจ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ ดี ดับเบิลยู นะครับตัวนั้นก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขยับขึ้นมานั่นเองมีสองถาดสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวโอ๊ตจะลองพิมพ์ A สาม ดูเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงตัวนี้ก็จะเป็นแปลนการจัดสวนนะครับพี่โอ๊ตเนี่ยเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูกันครับ นี่ก็เป็นไซส์ A สาม เลยสำหรับกราฟิกหรือว่าที่โอ๊ตพิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับเป็นภาพเนี่ยก็ไม่ได้มีรายละเอียด detail อะไรมากมายจะเป็นสีขาวดำซะส่วนใหญ่เป็นเทคเป็นเส้นนะครับแล้วก็จะมีสีบ้างเล็กน้อยครับเวลาที่ใช้ไปประมาณ สามสิบ วิสำหรับการพิมพ์หนึ่งแผ่น และตอนนี้นะครับโอ๊ตก็เตรียมเอกสารไว้ประมาณห้าแผ่นแล้วนะครับเพื่อจะทำการ Copy นะฮะโดยที่จะใส่ช่องรับกระดาษที่ด้านบนนะพอใส่ปุ๊บเนี่ยจะมีเสียงตึ๊ดขึ้นมาแล้วก็หน้าจอจะปรากฏว่า เอ ดี เอฟ Ready ก็คือพร้อมสำหรับการใช้งานแล้วอ่ะ Copy นะครับเข้ามาก็ดูว่าเราต้องการทำกี่แผ่นอันนี้เลือกเป็นหนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็ไซส์เป็น A สี่ นะครับด้านล่างเนี่ยจะมีให้เลือกว่าพิมพ์สีพิมพ์ขาวดำ mono กับ Color และด้านขวาตรงนี้จะมีคำว่า ไอ ดี นะครับพอเราติ๊กไปเนี่ยมันก็จะเป็นโหมดสำหรับการถ่ายพวกบัตรต่างๆบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่นะครับแต่ด้วยครั้งนี้เนี่ยเป็นเอกสารปกตินะครับโอก็จะเลือกไปนี่ Mono Start อ่ะเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย อันนี้เป็นตัว Copy ที่โอ๊ตพิมพ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคละมองด้วยตาเปล่าก็ยังถือว่ามองเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนดีโอจะเทียบกับตัวต้นฉบับ ดูตัวต้นฉบับเนี่ยก็จะมีความคมมากกว่าครับในขณะที่ตัว Copy ที่โอพิมพ์ออกมาเนี่ยยังคงเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะตัวเล็กแค่ไหนก็ยังอ่านออกนะครับแต่มันจะมีความแตกต่างกันแหละนิดนึงตรงที่ว่าตัว Copy เนี่ยจะ drop ลงนิดหน่อยครับซึ่งเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวต่อไปนะครับจะลองพิมพ์เอกสารสี สิบ แผ่นนะครับจาก e-magazine ออนไลน์ที่โอ๊ตลองมาเป็นตัวอย่างนะครับจะลองในเรื่องของสีสันแล้วก็เวลาเนี่ยสิบแผ่นใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพิมพ์กันเลย และนี่นะครับก็พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับสีนะครับจำนวน สิบ แผ่นเวลาที่ใช้ไปทั้งหมด หนึ่ง นาทีโดยประมาณนะครับในเรื่องของสีสันเนี่ยต้องบอกว่าโอเคละก็มีความสดใสดีนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับต้นฉบับในที่เราพิมพ์ด้วย พี ดี เอฟ ไฟล์ พี ดี เอฟ จากคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามัน drop ลงมาสำหรับการพิมพ์ตรงนี้เนี่ยเราพิมพ์ในกระดาษ A สี่ ธรรมดาเลยนะไม่ใช่เป็นกระดาษพิเศษอื่นๆนะเป็น A สี่ แบบ ดับเบิล เอ อะทั่วไปนะครับแล้วก็มาตรฐานการพิมพ์เนี่ยตั้งไปแบบค่า default ที่เขาตั้งค่ามาเลยไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมครับทั้งสามแผ่นนี้นะครับโอสั่งพิมพ์แตกต่างกันแผ่นล่างสุดเนี่ยจะเป็นกระดาษ A สี่ ธรรมดาสั่งพิมพ์แบบมาตรฐานครับตรงกลางจะเป็นกระดาษ inkjet แบบ matte สั่งพิมพ์แบบมาตรฐานเช่นเดียวกันและแผ่นสุดท้ายบนสุดเนี่ยเป็นกระดาษ inkjet แบบ matte สั่งพิมพ์แบบคุณภาพสูงสุดนะครับสังเกตให้ดีว่าในเรื่องของลายเส้นตัวหนังสือยังสามารถอ่านได้ทั้งสามแผ่นนะครับแต่บนสุดที่โอสั่งพิมพ์แบบมาตรฐานสูงเนี่ยสีสันเนี่ยก็จะมีความเป๊ะแม่นยำขึ้นความละเอียดก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับโอ๊ตมองว่าผ่านเลยสำหรับงานพิมพ์ที่เน้นในเรื่องของกราฟิกนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นโอ๊ตลองเอาภาพนี้ลงไปพิมพ์ดูนะครับเป็นภาพที่เกี่ยวกับในเรื่องของ skin tone นะฮะแล้วก็สี contrast จัดๆเนี่ยนะครับมองว่ารายละเอียดค่อนข้างดีถ้าเกิดเรามองเผินๆในลักษณะมุมภาพประมาณนี้เนี่ยจะแทบไม่เห็นเม็ดเล็กๆในภาพเลยนะครับต้องเพ่งเข้าไปลึกจริงๆถึงจะเห็นโอ้ถือว่าตัวเนี้ยก็พิมพ์ photo ได้ด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยยังใช้งานร่วมกับ Brother Mobile Connect ด้วยนะครับแอปตัวนี้เนี่ยการติดตั้งไม่ยากโหลดมาปุ๊บทำตามขั้นตอนได้เลยแต่ต้องอยู่ Wi-Fi วงเดียวกันเข้ามาเนี่ยหน้าตาเนี่ยก็จะมีให้เราสามารถสั่งปริ้นได้ทั้งรูปแล้วก็เอกสารนะครับแล้วก็สแกนเอกสารรวมถึงสั่ง Copy ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองสแกนเอกสารแล้วกันง่ายๆนะครับ นี่ใส่เอกสารเข้าไปก่อน แล้วก็จะเลือกได้เลยนะครับว่าเป็นสีเป็นขาวดำขนาดเท่าไหร่นะโอสแกน A สี่ เป็นสีไปครับ ภาพรวมเนี่ยโอ๊ตถือว่าเครื่องพิมพ์มัลติฟังก์ชันเครื่องนี้เนี่ยทำงานได้ดีแล้วนะครับในเรื่องของการทำเอกสารทั่วไปก็โอเคแล้วก็ที่ดูน่าสนใจก็คือตัวนี้สามารถพิมพ์ photo ได้ด้วยนะครับแน่นอนแหละคุณภาพระดับนี้ก็คงจะเทียบกับเครื่องพิมพ์ที่เป็น photo โดยเฉพาะทางไม่ได้แต่ก็สามารถทำได้ ก็ถือว่าเป็นเครื่องพิมพ์ระดับสำนักงานที่ใช้งานได้รอบด้านเลยทีเดียวนะครับ ฟีเจอร์ที่เขาให้มาก็มีทั้ง Fax สแกนทำ Copy นะครับ แล้วก็หรือสั่งพิมพ์สีขาวดำอันนี้ทำได้ปกติเลย ในเรื่องของความเร็ว A สี่ เนี่ยโอ๊ตลองอย่างที่บอกไปว่าเป็นพิมพ์สี สิบ หน้า ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาที ส่วนตัวโอ๊ตเนี่ยก็มองว่าก็เร็วแล้วนะครับ แล้วก็ขาวดำเนี่ยทำได้เร็วปกติเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือถ้าเกิดเราสั่งพิมพ์นะครับ ไฟล์ที่มีขนาดใหญ่รายละเอียดเยอะๆ เครื่องพิมพ์ตัวนี้เนี่ยจะพิมพ์ไปประมวลผลไปตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะทำเวลาได้ไม่มากนะครับ เรื่องของหมึกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้รหัส แอล ซี สี่หกสอง ของ Brother เลยนะครับ ต้องบอกว่าราคาโอ๊ตไปสืบมาแล้วในช่องทางออนไลน์เนี่ยก็ สี่ ตลับเลย ซี เอ็ม วาย เค อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ตกตลับละ สามร้อย บาทนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อแยกเป็นตลับเดี่ยวเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าแพงไม่แพงนะครับสำหรับงานของคุณ